ใกล้อันนี้มันดัง โอ้ยเสียว
ฮะ โอ้ โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวไม่ใช่อยู่ดี อยากขึ้นไปบนลูกขึ้นไปด้วยกันหน่อย
ถ่ายรูปด้วยหน่อย
ไม่ อยากขึ้นไปบน
ถอดรองเท้าคุณนะถอดรองเท้า เสี่ยม สู่กบเทวดากับเล่งกูเต่ามังกร
อุ้ย
เล่งกู กับเสี่ยมสู่ รูปอ่ะเขาให้รูปอ่ะ เต่ามังกร
เลี่ยง
รูปรวยรวยรวย
อีกเลี่ยงจะ
ให้รูปหัวไม่เหรอรูปอะไร
รู
อะไรกบเทวดารูปสามครั้ง
ป เอาแล้วไง
กำเงินกำทองใส่กระเป๋าจะมีเงินมีทอง
อ๋อต้องเอาเงินรูปหรือเปล่า รูปสามครั้งกำเงินกำทองใส่กระเป๋า
ขอแบงค์ร้อยหน่อย
ใช้อยู่ตลอดไป
เต่าเนี่ยสุขภาพ เต่า
รูปใส่ตัวเราสามครั้งจะมีสุขภาพแข็งแรง
รูปมาอย่างนี้อะดิใช่ไหม
อ๋อ รู้ไงเต่ามังกรรูปใส่ตัวเรา
อืม
รูปใส่ตัวเรา สามครั้ง
หนึ่ง สอง สามสาธุ เอาเงินรูปใช่ไหม
เอาเงินลูกจากเรื่องมาก
เงินขึ้นแล้วแหละ
ดูเขาเขียนเป็นคำอ่ะ
ไหน
เห็นไหม
อ๋ออ่านออกแล้วเหรอ
บอก
อ้าวเรียนมาไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้
นี่ใครเนี่ย
ชิงชู ชาวหนี อันนี้
นี่อะไร
ไม่รู้
นั่งกันเต็มเลยนั่ง
เปิดหา
แก๊งนี้แก๊งใครมั่งไม่รู้
ถ้าปู่มาปู่รู้แน่ ใช่ไหม เพราะว่าปู่ดูหนังจีน
อ้าวอันนี้ซื้อกล้วยไก่ซื้อหงอคง นี่
อีกยาวเลย
พ่อรู้จักนี่ซื้อหงอคง นี่พระอาจารย์ พระถังซัมจั๋ง อันนี้ซื้อโป๊ยไก่ เคยดูไหม ไซอิ๋ว
พอขึ้นแค่ตรงนี้ก็พอได้ไหม
อ้าว
เหนื่อย
ไปเจ้าแม่กวนอิม เป็นประวัติอ๋อเหมือนนั้นนู้นแหละ เหมือนในตัวมังกรอ่ะ
ก็มีอ่ะ
เฮ้ยพอละ
รู้ไหม
ก็พักก่อนดิ
อันนี้กี่บาทอ่ะ
อันนี้ไม่มีทำบุญละครั้งตามกำลังศรัทธา อธิษฐานขอพรและเคาะ3 ครั้ง
อธิษฐาน
เรียบร้อยครับ
ข้อสามครั้งข้อสามครั้ง
มานี้ ใครก็ได้ เอ้ย
ดันเข้าไป เออหนึ่ง เออ
พอแล้ว
ไม่ทำแรงดิ
ดูดิเราเข้าไป ใต้อันนี้มันดัน โอ้ยเสียว
ฮะ โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวไม่ใช่อยู่ดี